โอ้พระเจ้า น้ำมันเยอะมากข้างล่าง พริกพริกพริก เรียงเรียงเข้าเครื่องนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอามาไป เอามาทำการหมักเลยก็ไม่หมักง่ายๆเลยครับ ก็แค่ใส่กระเทียมเอ้ยใช่ใส่เกลือเอง สวัสดีอีกครั้งนะครับ ทุกคนครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเที่ยวแถวบ้านนะครับ eat from home นะครับชวนทุกท่านอยู่บ้านทำกับข้าวกินเองดีกว่านะครับ วันนี้ผมชวนทุกคนมาทำอาหาร กินเองง่ายๆที่บ้านก็คือ หมูกรอบคั่วพริกเกลือต้องบอกว่าเป็นหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ หรือหมูกรอบคั่วพริกเกลือก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือมากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเป็นหมูสามชั้นด้วนๆที่มันไม่ได้ผ่านกระบวนการเอาไปทอดก่อนนะเวลาเอามาทำมามันจะแหยะ มันจะเหมือนดินน้ำมันอ่ะ ผมเคยไปกินร้านหนึ่งที่ในจะแถว เอาเป็นว่าผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะไม่เอ่ยพิกัดแล้วกันนะแล้วผมสั่งคือผมชอบกินไงผมก็สั่งมา ปรากฏว่าคือเขาไม่ได้เอาหมูเนี่ยไปทอดก่อน แล้วเขาก็เอาหมูสามชั้นเนี่ยไปไปคั่วมาเลยปรากฏว่าคือมันเหนียว มันเหนียวมันเหนียวเพราะความที่มันเป็นมันนะเนาะมันก็จับตัวกันเป็นก้อนนะครับแล้วก็มีความแย่ๆมีความเหมือนดินน้ำมันซึ่งบอกเลยว่าไม่น่ากินแล้วก็รสชาติก็ไม่ได้อร่อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการทำหมูทอดหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือคุณต้องเอาหมูไปทอดก่อนนะครับไปทำให้มันแห้งไปดรายก่อนนะทำให้มันแห้ง อ่าแล้วก็ถึงจะเอาไปทำงานคั่วพริกเกลือแล้วมันจะอร่อยเพราะว่ามันจะไม่แหยะ มันจะ ดี ตอนนี้ผมเอาหมูไปสามชั้นไปหมักเป็นอย่างแรกนะครับ แต่วันนี้ก็คือผมอยากกินหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือผมก็ไปเลือกหมูสามชั้นที่มีส่วนของมันเนี่ยน้อยแล้วก็เอาเนื้อเยอะหน่อย นะครับมันให้น้อยที่สุดในบรรดาทั้งหมดที่เขามีให้ผมเลือกเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอันที่มันน้อยที่สุดแหละ นะครับแล้วผมก็เอามาทำการหมักก็หมักง่ายๆเลยครับก็แค่ใส่กระเทียมเออใช่ใส่เกลือเองนะครับแล้วก็ใส่เอ่อ เป็นผงอร่อยนะครับแค่นั้นเองแค่นั้นแหละครับผมก็หมักไว้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ที่เราเอาหมูที่หมักแล้วเนี่ยนะครับเรียบร้อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ผมก็กำลังจะเอาหมูเนี่ยไปทำการ ทำให้มัน ไล่น้ำมันออกผมก็จะใช้เจ้าเครื่อง อันนี้ของผม
ก็คือเครื่องหม้ออบลมร้อนนะครับ แล้วก็เอาหมูสามชั้นที่เราได้มาเนี่ยใส่ในหม้ออบลมร้อนนะครับเพื่อที่จะ ทำให้มันแห้งแล้วก็ ไล่น้ำมันออกด้วยนะครับเราก็จะได้ น้ำมันน้อยลง คือก็จริงๆผมก็ไม่ได้เคร่งมากนะครับก็คืออยากกินอะไรก็ยังกินอยู่ก็ก็ยังก็ยังก็กินก็กินอยู่แต่ว่า ก็ กินน้อยลงแล้วก็พวกของทอดส่วนใหญ่ตอนนี้คือไม่ได้กินเลย ใช่ระวังมากระวังตัวมากขึ้นอ่ะส่วนใหญ่ก็จะระวังตัวมากขึ้นไม่ค่อยได้กินเลย เรื่อยเปื่อยแบบเหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะว่า รู้สึกว่าตอนนี้เรา เน้นหนักเรื่องของสุขภาพพลานามัยที่ต้องแข็งแรงแล้วก็กินของดีอร่อยแล้วก็มีประโยชน์นะครับ
โอเค Eat from Home วันนี้เราจะไปทำ หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือด้วยกันนะครับ และขั้นตอนแรกหมักเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาเข้าตัวเครื่องนี้ เรียงเรียงเข้าเครื่องนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอามันไป อบกัน โอเค สองร้อยองศานะครับกับ ยี่สิบนาที เอาเป็นยี่สิบนาทีก่อนแล้วกันนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็รอเราก็รอเครื่องทำงาน ระหว่างนี้เราก็จะไป เตรียม วัตถุดิบอื่นๆนะครับ มีอะไรบ้างอ่ะมาดูกันก็คือ ต้นหอม กระเทียม พริกพริกพริก แล้วก็ ใบมะกรูดนิดหน่อยเพื่อให้มันหอม เดี๋ยวผมเอาของไปล้างก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา สไลด์กันครับ ไอ้นี่ของเราเสร็จแล้วนะครับหมูสามชั้นเดี๋ยวพาไปดู โอ้ โหพระเจ้าน้ำมันเยอะมากข้างล่าง ดูสิยังไม่เหลืองเท่าไหร่เลย หมูยังไม่ค่อยเหลืองเลยครับทุกคน ผมก็เลย อ๋อยุงกัดยุงเยอะมากเลยผมก็เลยเอาเข้าไปอีกสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับหมูผม คุณเนี่ยจะบอกเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าน้ำมันเยอะมากๆน้ำมันคือเยอะมากจริงๆ โอ้ย นี่คือถ้าเรากินเข้าไปนี่คือเต็มๆเลยนะ โห น้ำมันจากหมูสามชั้นนี่ถ้าคือกินเข้าไปนี่คือเต็มๆ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับแล้วผมก็ใส่ น้ำมัน ลงไปในกระทะนิดเดียว ซึ่งน้ำมันที่ผมใส่ก็คือเป็นน้ำมันของ หมูนั่นแหละเอาน้ำมันหมูนั่นแหละมาใส่ อันนี้ผม <coughs> โอ้ยฉุน อันนี้ผม เฮ้ยโอ้ย ฉุน อันนี้ผมจะไม่ใส่ เกลือแล้วนะครับ เพราะว่าผมใส่เกลือไปแล้วตอนหมักหมู จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาล ลงไปนิดเดียว น้ำตาลเหมือนเดิมนะครับ น้ำตาลหญ้าหวานนะที่ผมใช้ ใส่นิดเดียวนะครับ ไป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 ช้อนไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวจะหวาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันต้องแห้งๆแบบนี้นะครับทุกคน หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือมันต้องแห้งๆนะครับ มันจะได้ไม่แหยะนะครับ ไม่เหนียวนะครับ มันต้องประมาณนี้นะครับ หอมมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง โอ้ย เป็นเมนูโปรดของผมเลยนะครับ แต่ปกติผมจะกินกุ้งคั่วพริกเกลือ หอมหอมจริงทุกคน อื้อหือ อื้อหือ ใช้ได้ อืมมันก็ จะได้เลยครับ รสชาติกำลังดี ไม่เค็มจนเกินไป เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เกลือเพิ่ม แล้วก็ไม่ได้ปรุงอะไรมากมาย ก็ปรุงเท่าที่เห็นนะครับ แล้วก็กินได้ละ แค่นี้เอง ง่ายๆ ง่ายๆนะครับ ใครก็ทำทานเองที่บ้านได้ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลย กุ้งคั่วพริกเกลือนะครับ ถ้าใครอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ลองเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่เอาไว้ทำทานเองง่ายๆที่บ้านนะครับ เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมผมกับเที่ยวแถวบ้าน eat from home อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ แล้วเจอกันอีกที อี พี หน้านะครับ เราจะพามาทำอะไรอีก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ eat from home ไปแล้วครับ